ช็อกโก้บอกว่าอยากขอฟังเรื่องเวทนาคือฟองน้ำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือในครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าท่าน นั่งประทับนั่งอยู่กับภิกษุนะครับ แล้วอยู่ที่ข้าง คลองหรือข้างแม่น้ำ ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้แม่น้ำคงคาว่าไม่แน่ใจนะ ทีนี้มันมีพวก จอกแหนแล้วก็ไอ้ ที่มันเป็นฟองน้ำอ่ะที่มันเป็น ของสกปรกหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะผุดขึ้นแล้วก็หายไป พระพุทธเจ้าท่านก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าเนี่ยอุปมาแห่งขันธ์ห้า บอกว่า เนี่ย ตัวเวทนา เหมือนกับ ไอ้ฟองน้ำที่คือไอ้น้ำที่ มีฝนตกกระทบมีน้ำตกกระทบนะ แล้วก็มันไอ้ กระเพื่อมเป็นฟองขึ้นมา เนี่ยคล้ายๆแบบนั้นน่ะคือเหมือนกับมีอะไรมากระทบ หูตาเรา แล้วเวทนาเนี่ยมันก็กระชอกออกมานะเป็นปฏิกิริยาทางใจที่กระชอกออกมา เกิดขึ้นแป๊บหนึ่งถ้าพอเหตุมันหายไปไอ้เวทนานั้นก็หายตามเหมือนกับไอ้ น้ำที่มันกระชอกกระเพื่อมเนี่ย นะที่มันกระชอกแป๊บหนึ่ง ไอ้มันกระเพื่อมมัน ไอ้กระจายขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไป นะส่วนสัญญาเหมือนพยับแดด นะสังขารเหมือนกับแก่นกล้วยที่มันไม่มีนะแก่นกล้วยเนี่ยเรารู้นะว่าเราบอกกาบออกไปเรื่อยๆเนี่ยต้นกล้วยเนี่ย ในที่สุดคนหาแก่นที่กล้วยเนี่ยจะพบว่ามันมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีแก่น แล้วก็ วิญญาณขันธ์เปรียบเหมือนมายากลนะเมื่อกี้พูดจารณัยไปแล้วเดี๋ยวไปหาดูเสิร์ชดูได้อุปมาขันธ์ห้า นะครับอุปมาขันธ์ห้า เนี่ยตอนนี้ก็จะพบนะพระสูตรนี้แน่นอนนะครับ